สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และคลิปนี้ผมจะมา Reaction Teaser ตัวอย่างหนัง Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ครับผม ตัวอย่างเพิ่งมาตะกี้เองนะฮะ ผมไม่รู้เลยนะ ผมนอนหลับดูดิ ยังตาแดงอยู่เลยรีบลุกขึ้นมา Reaction นะฮะสำหรับหนังภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ยักษ์ของทอมครูซนะฮะ หลายคนน่าจะรอติดตามภาคใหม่นะฮะ ก็ยังไงดูตัวอย่าง teaser นี้ซะก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ หนังฉายบ้านเราเนี่ยกรกฎาคมนะ ปีหน้านะเว้ย ไม่ใช่ปีนี้ว่ะโหอีกนานแฮะทำไมตัวอย่างปล่อยมาไวจังวะ เอ้าลองดูซะหน่อยครับหนึ่งสองสามโหต้องบอกว่า ลืมเรื่องราวภาคที่แล้วแล้วว่ะ มันนานแล้วอะมันจะต่อเนื่องกันใช่ไหมโหยัดฉากรัวๆเลยแฮะ ถ่ายหลายประเทศหรือเปล่าวะเนี่ย อลังการว่ะ
Fighting for the so-called greater good are over. This is our chance to control the truth, the concepts of right and wrong for everyone for centuries to come. You're fighting to save an idea
มาแนว แบบ dark มาแนวแบบดราม่า
that doesn't exist.
เฮ้ย
You need to pick a side.
เจ๊ขาว ให้พระเอกเลือกข้าง ยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีฉากแบบหลายประเทศมากเลยอ่ะ น่าจะแบบยัดมายัดมาแบบว่าคุ้มเลยนะ ดูเรื่องเดียวได้เห็นฉากแบบนี้ โอ้โห ดูดิเออปีหน้าเลยนะไม่มีความแบบ มีความคล้ายเจมส์บอนด์ภาคล่าสุดเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไปว่ามา โอ้โห ทอมครูซ วิ่งอีกแล้ว ที่แกต้องวิ่งทุกภาค ไม่มีวิ่งไม่ได้ ต้องมาต้องมาฉากวิ่ง เอ้ย เกือบสไลด์ตกเหว โอ้โหโอ้ยสู้กันบนรถไฟ โอ้โห วิ่งอีกแล้ว ขับมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ แม่งต้องมีฉากแบบนี้ Mission Impossible เนี่ย แม่ล่าพิกัดมาแล้วนะตอนที่หนึ่ง โอ้โหทำเอาขนลุกขนพองเลยแค่ teaser นะเนี่ย ภาคที่แล้วเนี่ย ผมดูผมให้สิบเต็มอะแล้วผมบอกเลยว่า Mission Impossible เนี่ย มาตรฐานของหนังเนี่ย ไม่มีตกเลยนะ เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่มันดีทุกภาคนะ ไม่เหมือนอย่าง Fast ใช่ไหมเราต้องลุ้นว่าคุณภาพหนังเป็นอะไรยังไง แต่ Mission เนี่ยไม่ไม่ต้องลุ้นเลยดีทุกภาค และภาคนี้ดูจาก teaser แล้ว นอกจากความอลังการ นอกจาก production แล้วเนื้อเนื้อหานี่น่าจะเข้ม น่าจะเข้มเหมือนเดิมนะ โอเคเลยล่ะครับ โอ้โห เป็นตัวอย่างที่ผมไม่ได้ตามข่าวอะไรเลยนะ ไม่รู้เลยครับว่าเรื่องราวในภาคนี้จะเป็นยังไง เดาไม่ได้เลยเหมือนกันนะดูแล้วเนี่ยโอ้โหเดายากนะแต่ถ้าคนตามข่าวมาบ้างเนี่ยน่าจะเดาทรงได้บ้างแต่เนี้ยเดาไม่ได้เลยถ้าจะให้พูดเนี่ยในเรื่องเนื้อหาน่าจะเข้มแหละเพราะเขาแบ่งเป็น part เลยแบบเนี้ยน่าจะแบบปูแล้วก็น่าจะเข้มสัสๆแหละฮะดูทรงแล้วนะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวรอดูตัวอย่างเต็มอ่ะผมว่า trailer นะน่าจะเผยเรื่องราวอะไรมากขึ้น teaser นี่ให้เห็นแล้วล่ะเออยังไงมันก็อลังการเหมือนเดิมแน่นอนอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคก่อนจะลาจากกันไปผมขอฝากช่องใหม่ผมด้วยนะเพื่อนๆไปกดติดตามกันหน่อยนะครับนี่ครับชื่อช่องอคติหนังนะครับเอาไว้ไลฟ์สดนะฮะ เล่นๆขำๆนะไปกดตามกันหน่อยก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีทุกท่านสวัสดีครับ